สวัสดีครับ มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ ซีอีโอบ้านป่า มีเทไปหนา เงินใช้ก็บ่มี <laughs> ครับ มื้อนี้มาซอยจุ๊ ห่างหายไปดน มันมีเหตุ ผมจะให้ฟังเหตุ ตอนที่ก่อนผมเฮ็ดน่ะ 95 เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่ทันถึง 2 เดือน 105 โล <laughs> เดี๋ยวผมสิเฮ็ดอาทิตย์ละสองเทื่อก็พอ จังใดก็ขอบคุณ FC ติดตามผมนะครับ จังใดผมสิพยายามหาสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ มาเผยแพร่ให้เบิ่งเนาะ จังใดอย่าเพิ่งทิ้งไปนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำ บ่ต้องเว้าหลาย เปลืองน้ำลาย เติมยาก่อนหัวหน้า <laughs> มา นี่ครับ มื้อนี้สิมาซอยจุ๊ แต่ว่าบ่ทันได้ปรุงดอก มาปรุงให้พี่น้องเบิ่ง การเฮ็ดน้ำพริกนี่มันมี 108 วิธีเด้ บ่ต้องว่า เออ คือบ่เฮ็ดบ่คือเขา อย่าเว้า อย่ามาเว้า จังใดก็ขออภัยคนที่โลกสวยบ่กินของดิบนำเด้อครับ ผมโดยปกติผมมักกินเนื้อนะครับ มาปรุงเลย นี่ครับ น้ำพริก อันนี้ซื้อมาใหม่เด้อ FC บอกว่า หัวหน้า ซื้ออันใหม่แน่ อันน้อยมันมือจกเข้าบ่ได้ ก็ได้ซื้ออันใหม่มาใส่ อันนี้เดี๋ยวผมสิใส่ นี่ ใส่ผักใหญ่ชู ปั๊บ บ่ใส่หลาย ใส่พอดีแฮง ใส่น้อยๆ นะครับ น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง พอมีแฮง ใส่หลาย บาดนี้ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยนี่ก็สิใส่ ผมบ่ค่อยมักขมแฮงเลย บ่ได้ดีมานำล่ะมื้อนี้ นี่ดีครับ บ่ได้ต้มดอก ไผต้มก็ต้ม ข้อยบ่ต้มหัวมันดอก ผมมีเวลา ยัน อู้ นี่ครับ เพี้ย ถ้าเป็นงัวแบบงัวไทบ้านเขามันจะเป็นเพี้ยเขียวๆ สิ ถ้าเป็นงัวแบบงัวขุนมันจะเป็นออกเหลืองๆ นี่ครับ เป็นงัวเลี้ยงนะครับ งัวกินหญ้า ครับ นี่ ได้การแล้ว นี่ก็เอาไว้ก่อน ใส่ละบัดนี้ซ้อน นั่งอยู่ผู้เดียวซ้อนเสียเด้อหัวหน้า ต่อไปเพี้ยเขียวๆ ครับ นี่ เดี๋ยวชิมก่อนครับ ได้การ ได้การ ได้การแล้วครับ บ่ขมแฮง ขมพอดี เพราะว่าแจ่วเฮาได้การแล้วแม่นบ่ครับ เฮาก็โรยใบมะกรูด นี่ครับ ใส่ไปหอม แล้วแต่ไผอยากใส่หยังก็ใส่เอา เอา ไม่ยาก ไม่ยากดอกแจ่วนี่ มา บอกหลายแล้ว คำแรกแหกมาเลยนี่ อัน ผ้าขี้ริ้ว ห่อตับ ซื้อไอ้แห่ เอาเสือเอาไห้จังได๋อีหยังมาดอกนี่ โอ้ย ตกเหีย ได้การหัวหน้า แซ่บ มาครับ นี่ ผักขี้ริ้ว ใส่ลงไป ผักขี้ริ้วได้ บ่แม่นผักขี้ริ้วอันเศรษฐาได้นี่ ผักขี้ริ้วงัว ใส่เนื้อครับบัดนี้ โอ้ย จังใดก็ขออภัยผู้ที่บ่กินดิบนำเด้อ จังใดก็ขอขอบคุณหลายผู้ติดตาม บ่ทันไปไสมาไสเนาะ ยังถ่าจ่าคิดอยู่ นี่ครับ พันตับ พับขึ้นผักขี้ริ้วพันตับ แซ่บ มาครับ นี่ แซ่บครับ แซ่บ มาลิ้นผ้า เคยว่าจะสิขมบ่ขมเด้ โอ้ เผ็ดครับ มา มา พี่น้องมา